สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ครับ ได้ยินเสียงน้องสาวขุดดินดังป๊อกป๊อกป๊อก เลยแอบมาดูครับ แอบมาดูก็เห็นน้องสาวแอบปลูกทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ทุเรียน นกหยิบหรือนกกระจิบก็ไม่รู้ครับ ร้านค้า บอกว่า เป็นนกกระจิบ แต่เท่าที่ซื้อมาแล้วก็ FC มักจะให้ความ เห็นว่า น่าจะเป็น นกหยิบนะครับดูฮะ ขุด กว้างเลยฮะ ดูรดน้ำชุ่มฉ่ำ ฉะนั้นไม่พอ ไม่รู้ว่าน้องสาวไปดูสูตรไหนมาครับผม แต่ ตัดยอดด้วยครับผม ตัดยอดเสร็จแล้วปลูกเลยครับ ดูฮะ ตัดยอด ประมาณ6 นิ้วได้ฮะ เสียดายยอดเนี่ย กำลังสวยสามารถไปเสียบ ยอดได้เลยฮะตากำลังสวยเลย ดูฮะ ไม่รู้ไปดูคลิปไหนมาไปดูสูตรไหนมาครับตัดยอดแล้วก็ปลูกนะครับ ฮ่าฮ่ นกหยิบหรือนกกระจิบ เห็นบอกว่าซื้อมาจากทางอำเภอสนามชัยเขตครับ น้องสาว ขยันขุดขยันปลูก ขยันย้ายขยันเผาเนี่ยร่องรอยการเผายังอยู่เลยครับ ร่องรอยการตัดยังอยู่เลยครับผม ตัดต้นไม้ต้นใหญ่เป็นหนึ่งต้นครับ ตอยังอยู่เลยครับ ต้นกระโดงนะครับ ผักกระโดนฮะผักกระโดน ปลูกผักกระโดนนะครับ ตัดไปแล้วมีร่องรอยการเผาซะด้วยนะครับผม ตัดไปแล้วครับ แล้วก็ ปลูก ทุเรียนนกหยิบหรือนกกระจิบ กูรูทุเรียน บอกหน่อยครับ ด้วยการตัดยอดก่อนปลูกอีกต่างหากครับผม แค่ขยันขยันขุดนี่ผมก็ สุดยอดแล้วครับ ดูดินครับด้วย แรงมากๆจอบขุดไม่เข้าครับต้องมีการแช่น้ำก่อน แช่น้ำแล้วก็ขุดนะครับ ขุด ต้องแช่น้ำเวลานานมากนะครับถึงจะขุดได้ขนาดนี้ ว่าแล้วได้ยินเสียงนักป๊อกป๊อกป๊อก โอเคครับผม ให้กำลังใจน้องสาวผมด้วยนะครับผมจะปลูกทุเรียน ทยอยปลูกหลายต้นแล้วครับผมเป็น10 ต้นแล้วครับ มีที่ว่างตรงไหน ตัดต้นไม้ตรงไหนทิ้งได้ ตัดปลูกทุเรียนครับโอเคครับผมขอบคุณสวัสดีครับ